บางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่จำเป็น ปิดหูปิดตาบ้างก็ดีใช่ไหมคะ เพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องไปรับรู้ใช่ไหมคะ บางสิ่งบางอย่าง ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องไปรับรู้รับฟังนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปออกความคิดเห็นใช่ไหมคะ ถ้าเรายอมที่จะปิดหูปิดตาไม่รับรู้ในสิ่งที่มันไม่ดี เราก็จะมีความสุขจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตคนเรานะคะก็อยู่ในโลกนี้ได้ไม่นานนะคะ ชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ไม่นานนะคะ ก็รักกันไว้ดีกว่านะคะทุกคน